สวัสดีจ้า นี้ทำลูกชิ้นปลาทอด ลูกชิ้นปลาที่เราไปซื้อมาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวขนมจีนอะไรเนี่ย เราก็สามารถเอามาทอดได้นะคะ เอามาทอดเอาไว้กินเล่น น้ำจิ้มทำเอง น้ำจิ้มพริกป่นมะขามเปียกนี่ค่ะ น้ำจิ้มทำเองนะคะ ทำมาเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาจะกินเราก็มาอุ่นให้ร้อนๆ ลูกชิ้นปลาเส้นอันนี้ที่เราใส่ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ทอด เขาทอดสุกมาแล้ว แต่เรามันแช่แข็งนะคะ เราก็ต้องมาทอดอีกทีหนึ่ง เพื่อที่ให้มันสุกกรอบอร่อย นี่ทอดสองแพ็ค สองแพ็คก็ได้สี่ชิ้น หั่นใส่จานเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราคุณลูกชายเขาบอกเสร็จแล้วเรียกนะแม่ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้ว เอาให้พองเหลืองกรอบ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยนะคะ สูตรน้ำจิ้ม ถ้าใครอยากได้ อ่า เขียนทักมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่นาจะบอกเนี่ย น้ำจิ้มเราก็เหนียว ไม่ได้ใส่แป้งมันนะคะ เคี่ยวน้ำตาลกับมะขาม นี่พริกป่นใส่ ผักชีปรุงรสตามใจชอบ อร่อยค่ะ ขอบอก น้ำจิ้มสูตรของแม่นา อืม เดี๋ยวให้นี้มันกรอบตักขึ้น ลูกชิ้นปลาเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ แล้วเราก็เอาผัก ผักชี แตงกวา นะคะ ผักสลัด มากิน แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วค่ะ ตอนอยู่เมืองไทยซื้อเขากินเป็นร้อย มาอยู่นี่ก็ทอดกินเอง ซื้อลูกชิ้นปลามา ลูกชิ้นปลาก็จะมีทั้งถุงเล็กถุงใหญ่นะคะ ยี่ห้อแต้จิ๋ว แล้วก็ปลาเส้นก็ซองก็จะเป็นสี สีแบบนี้ค่ะ แต้จิ๋วเหมือนกัน ซองสีส้มๆ ซองสีส้ม ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาเส้นแบบนี้ ซองสีส้ม อันนี้ลูกชิ้นปลารักบี้จะซองสีนี้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านไทยค่ะ ของแช่แข็งเราก็มาวางให้มันละลาย โดยการเปิดน้ำร้อนแช่นะคะ แล้วเราก็จะได้ แล้วเราก็จะทอด แล้วเราก็จะได้ลูกชิ้นที่อร่อยอร่อย พร้อมน้ำจิ้ม เปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะ แล้วสูตรทำน้ำจิ้มแม่นาจะบอกนะคะ ถ้าใครอยากได้ ใครอยากได้ เอ่อ เข้ามาแอดเป็นเพื่อนใน Facebook ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่นาจะเขียนไปใน inbox ให้ น้ำจิ้มสูตรแม่นาอร่อยมากนะคะ เพราะว่าเคยทำขายมา อร่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกชิ้นปลาทอดน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ สวัสดีค่ะ